ตอนนี้จะพามาสื่อการรู้วิทยาศาสตร์ชั้นป.4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ตอนนี้ เรื่องดวงจันทร์ มีการเกิดข้างขึ้นข้างแรม นี่รายงานบอกว่า ดวงจันทร์เป็นดาวที่มีลักษณะคล้ายทรงกลมมีพื้นผิวขรุขระเป็นหลุมบ่อโคจรหรือเคลื่อนที่รอบโลกดวงจันทร์จึงเป็นบริวารของโลก ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์ในทิศตะวันในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเมื่อมองจากบริเวณเหนือขั้วโลกเหนือดวงจันทร์ก็หมุนรอบตัวเองและโคจรรอบโลกในทิศทางเดียวกัน นี่ไม่เลยเรื่องเกี่ยวกับดวงจันทร์นี่นี่ต้องสื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของป.4 พามาดูในเล่มนี้เหนื่อยมากพามาดูเลยแต่ตอนนี้น่ะระบบเซ็นเซอร์มันค้างอยู่การขึ้นตกของดวงจันทร์นะเดี๋ยวพามาดูอย่างนี้มันค้างอยู่ต้องรอมันสักหน่อยทุกคนต้องรอมันก่อนคุณต้องรอเล่นเล่นหานั่งทำอะไรทุกอย่างได้ตอนนี้มันค้างอยู่นี่มันมาแล้วโลกและอวกาศนะเนี่ยนี่ชั้นป.4 เนี่ยเรามาศึกษาหน้านี้กันก่อนว่ามันคืออะไรมาสรุปกันแล้วทุกคนอ่านว่าเวลากลางคืนเราเห็นอะไรบนท้องฟ้าในคืนที่ท้องฟ้าสว่างเราเห็นอะไรบนท้องฟ้าชัดเจนที่สุดทุกคนต้องลองอ่านดูว่ามันจะศึกษากันยังไงลองอ่านดู แค่นี้ก็จบแล้ว จบแล้ว คาบหน้าจะพามาเรียนเรื่องดาราศาสตร์ เรียนโลกและอวกาศ เรื่องอะไรอีก คอยดูนะ แค่นี้หมดคาบแล้ว ไปเรียนวิชาต่อไปได้ ไป